นิกตามได้นะนิกตามแท็กนะนิกตามช่วยนะนิก
นี่เรียกบอลเรียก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  โดนโดนตัวออก
ได้อีกหน่อยมีสิทธิ์ไหม
โอ้นี่ไม่ทันไม่เป็นไร นิกนิกดีแล้วถ้าเมื่อกี้ได้เองตัดแรงกว่านี้นะ ตัดเข้าในลูกนี้ชายแน่ๆเลย นับตัวเขาด้วยนับตัวด้วย หน้านับตัวด้วย โดดแย่งมาทายอยู่แค่ห้าเมตร
ดูบอล โดดแย่งดูบอล ได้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 ดิ
โยนไม่ตรง
ไม่ตรงไม่ตรงเฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียวเอาเอาเค้กหน่อย
จ้องเอาให้ได้จ้อง
มาร์คอัดแรงๆหน่อยอามาร์ค
สเตย์ไว้สเตย์ไว้
ประกาศใครครับ หนึ่งสอง แน่ดูไม่ได้แล้วดูคนเขียนตอนแรก ของใครกูถามของใครไม่ถามใคร
ได้ได้ออกได้เจ้า
ไปเออ
เล่นเร็วเล่นเร็ว
เล่นเร็วเล่นมุดเข้าไปมุดเข้าไป
เล่นเร็วเล่นเร็ว
เอาออกใครออกปีกเอาออกปีก
ช่วยเลยช่วย
เอาบอล
ดันไปดิดันไป
ดันไปได้ไปได้โทษอีกแล้ว
มาร์คเอาบอลมาดิ
เอาบอลเล่นเร็วๆดิ
มาร์คเล่น
ออกปีกไปดิ
มาร์คเล่น
อย่าเพียบอย่า
มาร์คเล่น
มาเล่นเอาพี่นะ ไปคอตีนดิเล่นคอตีนน่ะไปคอเท้า
รวมรวมรวม เอาไทยมา
เฮ้ยชยันชยัน
จ้อง
ข้อเท้าไปเอา ข้อเท้าข้อเท้า
ได้ไหมได้ไหมดันไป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 วาง โอ้โหแม่ง
โอ้ยเรือ เราจะหมดแรงก่อนพี่ให้มันออก
เฮ้ย มาร์คมาร์คมาร์ค
ไม่
มาร์ค
ได้อะ มาร์ค
มาร์ค
มาร์คมาร์คมาร์ค
มาร์ค
ให้เล่นเอาไซด์ได้ป่ะมึงอ่ะมึงเล่นเอาไซด์ได้ป่ะ
ไปด้านโน้น
มึงเล่นเอาไซด์
เอาไหมเอาไหม
พี่โจงสอง
ไอ้เจ้า
มาร์คมาร์คไปไปด้านเปิดไปไปด้านเปิดเลย โจ้งค่อยตาม
ไป
เออ
ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
เดียวนิดเดียว
ได้ไหมได้ดูลุ้น
ไป ได้แล้ว ผิดซ้ำซากแล้ว เล่นเร็ว
เอาดิเอาดิ เร็วดิ เช้าวะ
ผิดซ้ำซากแล้วครับ
อีกทีอีกทีอีกที
เฮ้ยนิ่ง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  ข้อเท้าข้อเท้าข้อเท้า
พุ่งไปข้อตีเลยรู้เลยพี่
ให้มันงัดงัดดิไม่เป็นไรข้อเท้าเอาดิ
เตะประตู เตะประตู
อารมณ์ไหนวะที่กำลังมันอยู่
ไม่ได้ แต่แบงค์ไม่ได้
ไม่ได้
เข้าได้ไงหรอ
ไอ้ไอ้โจ้งไอ้โจ้งไอ้โจ้ง
โจ้งเตะ
ใครเตะใครเตะใครเตะ
ตรงนั้นก็ได้
ขอมันแก้มือหน่อยเว้ย
ใกล้กูนี้มึงมาเตะไกลทำไมโจ้งมันเตะใกล้นี้ก็ได้ เตะระยะถึงดิ
เฮ้ยอย่าบีบบิมตัวเองเนี่ยพอ
เลย ไอ้โจ้งอัดเต็มข้อเลยมึงไม่ต้องยั้ง
เงียบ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  เงียบเงียบเงียบ ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วเนี่ย ไอ้เหี้ย ไปเจียว
รับมาด้วยนะ
ฮะ เฮ้ยมันจบหมดเวลาเหรอ หมดเวลาเหรอ
ไหวแล้วไอ้ฟุกร้อนร้อนแล้วมันร้อน
วิ่งดิ
โอ้หมดเลยโอ้ทางนู้นโอ้
ปับเข้าไป อะไรขาเสีย ตับเข้าให้
ได้ได้
พอชอบ
ดันไปเลย มีอะไรมีอะไร
ตึม
มีอะไรมีอะไร ไม่มีอะไรในกองไผ่
นี่มันมีไผ่ไหมล่ะ
ว่า
อันนี้
แมตช์ที่แมตช์ที่สองนะสามแมตช์แล้ว
ไปไปสมองเขาฝั่งนี้ เตะข้ามนี่
เวลาครับเวลาครับ
เฮ้ย
เวลา
เวลา เชียร์ดิเชียร์หน่อยดิพอเลย เว้ย เว้ย
โอ้โหอะไรวะ
อันนี้เขาเฮของจริงเลย
นี่คืออะไร
วางท้ายวางท้ายไง